สวัสดีค่ะ ปอเองค่ะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ขับรถนะคะต้องขับด้วยความระมัดระวังนะคะ วันนี้ปอมีเทคนิคดีๆนะคะ ในการขับรถอย่างปลอดภัยมาฝากทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ข้อ1นะคะ เวลาที่ทุกท่านขับรถนะคะ ในขณะฝนตกนะคะ ควรจะลดความเร็วในการขับรถค่ะ เพราะว่าเราจะได้เว้นระยะห่างจากรถคันหน้าค่ะ เวลาที่เราเบรกกระทันหัน เราจะได้เบรกรถได้อย่างปลอดภัยค่ะ ข้อ2นะคะ เวลาที่ฝนตกนะคะ ต้องให้ทุกท่านนะคะ เปิดไฟหน้ารถอย่างทันทีค่ะ เพราะว่าจะทำให้เรามองเห็นทางได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็จะทำให้เห็นรถคันข้างหน้าด้วยค่ะ ข้อ3นะคะ ไม่ควรหยุดรถบนไหล่ทางค่ะ เพราะว่าจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายค่ะ เพราะรถทางด้านหลังจะไม่เห็นรถเราค่ะ ข้อ4นะคะ ควรตรวจเช็คอุปกรณ์นะคะ อย่างสม่ำเสมอนะคะ เช่น ยางรถยนต์นะคะ แล้วก็ไฟหน้ารถนะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะคะ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์จำเป็นนะคะ ที่ใช้ในการขับรถค่ะ เพราะว่าเราต้องตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอนะคะ เวลาที่เราเอารถขับออกไปค่ะ ข้อ5นะคะ แนะนำค่ะว่าให้เปิดเบรกไอเสียนะคะ ในขณะที่ฝนตก เพราะว่าถนนมันจะลื่นค่ะ เบรกไอเสียนะคะ จะช่วยชะลอความเร็วของรถนะคะ ให้ลดลงค่ะ แล้วก็จะทำให้เราขับรถได้อย่างปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ ปอแนะนำเทคนิคดีๆนะคะ ให้กับทุกท่านนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ อย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ดูคลิปของปอจนจบนะคะ แล้ววันหลังปอจะมีสาระดีๆมาบอกใหม่ค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ